สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เนื่องจากไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าเกิดมีอาการป่วยเล็กน้อยนะคะ ก็เลยอัดคลิปมาให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยเนาะก็วันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมใหม่ของเราเนาะก็จะเป็นน้อง Sonic นะคะที่ได้เข้าร่วมมาเนาะในการ collab ของ CookieRunKingdom นะคะ และบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยมีความยากและง่ายไปในตัวด้วยกันนะคะ การที่เราจะได้ Sonic เนี่ยกับน้องเทลเนี่ยบอกเลยว่ามันเหมือนเป็นการการันตีมากกว่าเนาะแต่อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะ ในการรวบรวมห่วงเนาะแล้วก็รวบรวม พวกของนะคะ เพื่อที่จะได้รับน้อง Sonic นะกับน้องเทลนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะคะของ CookieRunKingdom เนาะว่าทำไมนะคะสองตัวนี้ collab กันและ ประมาณว่าสร้าง story เนาะว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงได้เจอกันนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น กรีนฮิลล์ของ Sonic นะคะ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาก็จะให้เรานะคะตั้งทีมก่อน และบอสของ เวลาเราเจอของไอ้นี้นะ กรีนฮิลเนาะของ Sonic เนี่ย ก็เราลองเอาเซตเดิมของเราก่อนเซตปกติเวลาลงด่านนะคะ เซฟก็จะหยิบชาเอมตั้งมาไว้ด้วยเนาะค่ะ อันนี้นะคะเซฟคิดว่าชั้น1กับชั้น2เนี่ยยังไม่ค่อยยากนะ แต่พอชั้น3เนี่ยอันนี้คือแบบเซฟได้ลองลงไปแล้วเนาะครั้งหนึ่ง ชั้น3เนี่ยคะจะ damage บอสเนี่ยค่อนข้างแรง คือเอาจริงระหว่างทางที่เจอเนาะเราจะไม่ค่อยโดน damage ใดๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะไปเจอเนี่ยคือเวลาเราโดนบอส เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะลองเอาแวมไพร์เนี่ยกับหนังสติ๊กไปด้วยเนี่ยก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูกรีนฮิลระดับ1กันก่อนเลย เนี่ยค่ะก็จะให้เราเก็บห่วงข้างบนนะคะ ยิ่งถ้าเราเก็บได้เยอะเราก็จะมีห่วงเนาะไปสุ่มนะคะ ที่หน้ากิจกรรมของ Sonic นะคะลุ้นรับเพชรเนาะเพชรที่เป็นสีแดงสีม่วงนะคะ ถ้าเราได้เพชรครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้น้อง Sonic 1ตัว หรือจะสะสมเศษก็ได้เช่นกันค่ะ อันนี้นะคะนี่ และนะคะ นี่ก็เก็บเรื่อยๆเนาะดูชิวๆนะคะทุกคน นี่แล้วก็กระโดดตามไปนะคะ เหมือนเวลาเราเล่นเกม Sonic เลยเนาะนะคะ นี่อย่าลืมนะคะกดสไลด์เนาะไม่งั้นเนี่ยห่วงนะคะ หรือ ring ที่เขาว่าเนี่ยจะหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้กิจกรรมแรกเนาะมีการสตันด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปเจอบอส ค่ะนี่เราก็เก็บเนาะมีทั้งเหรียญนะคะแล้วก็มีทั้ง ring เลย ring แหวน <laughs> วงแหวนนะคะ นี่บอสนะคะ จะมีคูณอยู่ด้านบนเนาะว่าเลือดบอสเนี่ยมีกี่หลอดนะคะ ยิ่งด่านสูงนะเลือดบอสเนี่ยจะยิ่งเยอะเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเพียงแค่ชั้น1นะคะ เดี๋ยวเซฟจะเอาชั้น3ให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะก็มากันต่อนะคะในระดับ 3 เนาะของกรีนฮิลนะคะ มาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะกรีนฮิลของ Sonic ระดับ 3 ก็ไอที่เราจะลงได้นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่เนาะในแต่ละวันนะคะ เหมือนวันนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ 60 เนาะใช้ชั้นละ20 นะคะ แล้วก็น่าจะมีให้สะสมอยู่แล้วก็สามารถเติมแพ็คได้ด้วย อันนี้นะคะบอกเลยว่ามอนเนี่ยค่อนข้างเปราะมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับบอส <laughs> อันนี้นะคะนี่กระโดดตามห่วงไปนะคะ พยายามเก็บได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีแบบ เป็นยังไงอะเป็นที่ดูดหรือเปล่าเนาะดูดพวกห่วงทั้งหมดนะคะ ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะมีสมบัติอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะคะ นี่ นะคะ นี่เวลาชนมอนเนาะมันก็ชนไปเรื่อยๆเลย พยายามกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะคะอย่าลืมสไลด์นะทุกคน นะคะ ไม่งั้นเนี่ย ริงของเราเนี่ยค่อนข้างกระจายมาก และมาโฟกัสที่บอสกันนะคะ บอกเลยว่ามันจะ ยิงเราค่อนข้างแรงนะ เห็นไหมแบบเลือดมันลดเรื่อยๆเลย อันนี้นะคะ ระดับ3บอสมีเลือด3หลอดนะทุกคน นะคะ นี่เห็นไหมว่ายิงค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่เอาเป็นแวมไพร์มาก็ได้เช่นกันนะคะ เอาแวมไพร์มาเนาะแทนชะเอมก็ได้ แล้วก็ลูกเกดเนี่ยเอาออกเนาะ แล้วเอาเป็นตัวฮิล2ตัวก็ได้นะคะ เวลาเจอชั้นสูงๆ แล้วเวลาแต่ละชั้นเนี่ยผ่านครั้งแรกนะคะ เราก็จะได้ริงถึง 800 และ 500 นะคะ ตามแต่ละชั้นเลยค่ะ เราก็จะได้ริงพิเศษที่เป็นโบนัสในการเก็บแต่ละด่านของเรานะคะ ระหว่างด่านเนาะที่ว่าเราเก็บเก็บเก็บเรื่อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ และจากนั้นนะคะก็ต้องรอชั้นถัดไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเนี่ยให้เรา ได้ทำต่อเนี่ยค่ะ เห็นไหมกล่อง Lucky Item ของ Sonic และ Tails นะคะ เมื่อเราได้ลิงเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้จะได้ประมาณ 4,000 เนาะ ก็มากดสุ่มได้เลยนะคะ อันนี้คือข้อมูลของรางวัลเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่จะเห็นว่ามีเพชรม่วงเพชร แดงเพชรต่างๆนะคะ ก็เอาไปสะสมเพื่อจะรับ ในส่วนของ Sonic ได้ เอ้ย ได้มาอันนึง นะคะ อันนี้ แล้วก็ของแต่ละอย่างที่ได้แล้วเนี่ย มันก็จะติ๊กถูกนะทุกคน แสดงว่าเราจะไม่เกลือขนาดนั้น เราจะได้สุ่มเรื่อยๆนะคะ เหมือนกิจกรรมกระดาน อันนี้เห็นไหมคะ เหมือนของเซฟเนี่ยมีจำนวน1ชิ้นเนาะ อันต่อมาก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตามแต่ละสีเลยที่มีให้สุ่มในตู้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ดวงดีเนาะ สุ่มเพชรครบทุกอันไวเนี่ย อาจจะได้ใช้น้อง Sonic ก่อน หรือนะคะ อย่าลืมนะ มีกิจกรรมเช็คชื่อด้วยนะคะทุกคน จะได้วันละ 500 ลิงนะคะ นี่ เรามาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างดีไหมว่าร้านค้าเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ Sonic เนี่ยจะไม่โผล่ในตู้สุ่มธรรมดานะทุกคน สุ่ม special นะคะ ตู้สุ่มระดับสูงอย่างเนี้ยมันจะไม่มีเข้ามาเนาะ จะมีแค่น้องต๊อกนะคะ น้องต๊อกเนาะ เรียกสั้นๆน้องต๊อกนะคะ เรียกชื่อเต็มว่าน้องกระต่ายดวงจันทร์นะคะ นี่อุ้ยจะมีแพ็กเกจ 59 บาทล่อตาล่อใจด้วยทุกคน นี่นะคะ 59 บาท แล้วก็ 299 นะคะ กิจกรรม นี่แพ็ค collabo นะคะ หรือ collab นั่นเอง จะได้ sneaker พลังวิเศษที่เอาไว้ลงด่านแต่ละด่านเนาะ 30 นะคะ ซื้อได้ครั้งละ โอ้ ต้อง 3 ครั้งอะทุกคน 3 ครั้งนะคะ 30 คูณ 3 ก็ 90 เนาะคนที่เติมเนี่ยอาจจะได้ชั้นที่มากกว่านะคะ แล้วเวลาคนซื้อที่เป็นโบนัสเห็นไหมทุกคน แพ็กเกจเล่นเพลินนะคะ 119 บาทเนาะ ก็จะได้นะคะในส่วนของของขวัญและก็ได้โบนัสพิเศษด้วย เราก็ไม่รู้นะคะว่าได้โบนัสอะไรเพิ่มเติม ใครที่แบบเติมแพ็คนี้แล้วเนี่ยของแพ็กเกจเล่นเพลินนะคะ สามารถมาบอกได้นะว่าเอ้ยมันได้อะไรบ้างนะคะ ที่แบบได้พิเศษ ออกมาเนาะ เราก็กดรับเพจฟรีก่อนเลยนะคะแพ็กเกจฟรี เชื่อว่าหลายคนน่าจะเติมแพ็คของ 59 บาทแน่ๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าของ iOS เนี่ยมันต่างกันไหมเนาะของเซฟใช้ Android พอใช้ Android เนี่ยมันจะ ขึ้น 59 บาท บางคนใช้ iOS เนี่ยซื้อถูกกว่านะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูนะว่าแบบยังไงบ้าง แล้วก็พยายามหาลิงเนาะมาสุ่มนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้แล้วเนี่ยเอามาอวดกันได้เลยนะ สองตัวนี้แบบน่ารักมากๆ และเป็นสายซุ่มโจมตีทั้ง2ตัวเลยนะคะ สำหรับวันนี้เจมน่าจะประมาณนี้ก่อนนะคะ ส่วนการรีวิวของน้องต๊อกนะคะ หรือน้องกระต่ายเนี่ยเดี๋ยวจะมีในคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย